สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครูใหม่อีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนสิงหาคมค่ะ ทุกคนจำได้ไหมว่าเดือนสิงหาคมมีวันสำคัญอะไรบ้างจำได้ไหมคะติ๊กตัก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 ค่ะ เดือนสิงหาคมค่ะ มีวันสำคัญคือวันแม่แห่งชาติค่ะ ซึ่งตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมนั่นเองนะคะ ซึ่งอาทิตย์นี้ค่ะ คุณครูจะให้ทำกิจกรรมค่ะ เพื่อระลึกถึงนะคะ บุญคุณของคุณแม่ของเรานะคะ ซึ่งท่านได้มีบุญคุณต่อเราท่านทำไมคะ อุ้มท้องเรามา 9 เดือนนะคะ แล้วก็คลอดเราเนี่ยค่ะ มาด้วยความยากลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจึงจะทำอะไรคะ การ์ดวันแม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูให้ดูตัวอย่างนะคะ ไปชมกันเลย นี่ค่ะ การ์ดวันแม่ที่คุณครูได้ทำนะคะดูใกล้ๆค่ะ การ์ดวันแม่ที่คุณครูให้ทำสวยไหมคะ สวยมากเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ เราก็จะวาดรูปนะคะ ความประทับใจค่ะที่นักเรียนกับคุณแม่ หรือว่าผู้ปกครองบุพการีที่ดูแลนักเรียนนะคะ เป็นความประทับใจค่ะอาจจะเป็นรูปไปเที่ยวสวนสัตว์ด้วยกัน ไปเก็บลำไยด้วยกันก็ได้นะคะ ช่วงนี้เก็บลำไยพอดีเลย หรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่นักเรียนประทับใจค่ะ แล้วด้านในนะคะ คุณครูก็จะให้เขียนค่ะ ให้นักเรียนค่ะ หาคำศัพท์ค่ะ จากเรียงความเรื่องแม่ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาลงให้ในคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะคำศัพท์มีทั้งหมด 8 คำไม่นับรวมคำซ้ำนะคะ ให้นักเรียนและคุณแม่หรือผู้ปกครองช่วยกันอ่านเรียงความเรื่องแม่ แล้วหาคำศัพท์ที่ประสมด้วยสระแอนะคะ ภาระงานที่ให้นักเรียนทำนะคะทำบัตรอวยพรหรือว่าการ์ดวันแม่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ